ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมินะคะ วันนี้นะคะเรากำลังจะไป
เชียงใหม่
อะไรนะ
เชียงใหม่
เชียงอะไรนะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ เย้
วี แซด หนึ่งศูนย์หกเขาจะบอกเห็นไหม V Z
ครั้งแรกที่เชจูนั่งเครื่องเองนะคะ
แต่จับป๊าป๊า
จะบอกว่าพ่อลูกเขาจับมือกัน เจจูหลับตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นดีเลยนะคะ
ดูภูเขาสิ
เนี่ย
ชิบ้า
สีบาเสือมันคำรามไง เฮ้ย แบมือมาให้หมามาเร็ว เมื่อกี้ไปจับอะไรมาเออฉี่ทั้งมือ เอา
คือที่เราไปเมื่อวาน
คนละที่กัน
ว่ายน้ำกระโดดตุ้มเลยไม่เหมือนกันป๊าป๊า
อืมไม่เหมือนกัน เรานั่งรถแบบนี้ที่คอสทูมาล่าสุดไงลูก
งงอะรับ
ไม่เหมือนกันป๊าป๊า
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
มามาไม่รู้ใช่ไหม
ใครไม่รู้เรื่องใครไม่รู้เรื่อง
มามาเด็กเชจูไม่รู้
ป๊าป๊า
เฮ้ย นี่ห้องน้ำทำไมเราต้องเดินถอยหลังไว้อะ ที่อาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำแบบนี้นะ แล้วก็เป็นที่แบบว่าฝักบัวตรงนี้ด้วย ก็ดีไปอีกแต่ที่ชอบมากของห้องนี้ก็คือว่าตรงเนี้ยมันมีสองฝั่งแบบก็คือแยกกันไปเลยไม่ต้องตีกันพี่โชชอบมาแย่งเวลาตุนแต่งหน้า
อันนี้
แต่ฝั่งนี้ก็เป็นห้องจ้วม
จะใช่ใช่อีกแล้วอะไร
อะไรคะ เชจูไหนพาไปรีวิวสิว่าข้างนอกมีมีส้วมด้วยแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีกระจกมีโต๊ะแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะที่วางผ้าใช่ไหมคะ
มีช่วงด้วย ที่มาค่ะ
เออใหญ่มากแล้วข้างนอกมีอะไรคะข้างนอกมีอะไรอีกคะคุณ
มีสระว่ายน้ำค่ะ
หรอไหนไปดูซิสระว่ายน้ำเป็นไงพาไปดูซิ ไหน
นี่ยังไง
ไหนโห
ก็บอก
สระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำที่ห้องพูลวิลล่าของเรา
อย่างนี้ค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็โดน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คืออะไรคะ
อันนั้นมันคือโทรศัพท์ค่ะ
อะไรสับหาหาใครครับ
หาใครดีอ่ะอืม
หา หาพี่เขาหรอครับ
ใช่ค่ะค่ะหาพี่เขาค่ะ สนุกไหมเนี่ยดีใจไหมเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยฮะ เอ้ย สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันป๊าป๊าตื่นยัง
อืมยังง่วงอยู่
ยังง่วงอยู่
ทีแรกเดี๋ยวเราถ่ายสระว่ายน้ำก่อนเพราะว่าเราจะถ่ายให้แบบไม่เห็นคน
โอ้ไหนบอกไม่มีคนพี่โช จริงๆอะทุกที่เวลาอยากจะถ่ายรูปสวยอะให้ไปเช้าเช้า แล้วก็มีคำถามว่าเฮ้ยแต่งหน้ากี่โมง ตีสี่ตีห้าไงคุณ วัดบนนั้นสวยจังเลยอะ
ใช่ไฮไลท์คือแบบถ่ายไปแล้วติดวัด
เขาบอกว่าขึ้นไปได้
เก้าร้อยขั้นปะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าขั้น
เฮ้ยเก้าร้อยขั้นหรือเปล่า
เขาบอกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าขั้น
ใช่อ่ะ
ลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอฟังหน่อยฟังหน่อยไปล็อบบี้ก่อน
แต่เขาบอกว่าหรือจะขับรถขึ้นไปก็ได้นะ
ป๊าป๊าก็คืองงแต่ห้องอาหารเขาอยู่ตรงนี้ สระว่ายน้ำเขาอยู่ตรงนี้ ก็จะทานข้าวไปว่ายน้ำไปก็ได้ถ้าไม่อ้วก
ดังนั้นอ่ะถ้าเข้าไปนั่งถ่ายถ่ายได้เลย
ไปดิปะ
ให้แสงตกหน้าแล้วแบบมีเงาเงาหน่อย
แล้วมันไปตรงไหน
อันนี้ดีเลยมั่วหรือเปล่าไปไม่ใช่
เอารีบเดินค่ะเพื่อรูปของเรานะคะที่นี่เหมาะกับการที่แบบ มาพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายได้นะเพราะว่าเขามีฟิตเนสฟิตเนสเขาก็ดูจริงจังแอบมีหลายเครื่องอยู่นะแล้วก็ถ้าจะวิ่งอ่ะก็น่าจะโอเคที่แรกที่เรามาถ่ายกันนะคะก็คือว่าในส่วนของล็อบบี้ตรงนี้เรานั่งอยู่แต่ป๊าก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคะเห็นไหมอ่ะเรามองไม่เห็นในนี้อ๋อนั่นไงอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็คือร้อนมาก
ค่ะ ไปค่ะ เชียงใหม่นะคะ ที่นี่เชียงใหม่ค่ะ ชมชมนู่นคือล็อบบี้มั้งน่ะ เจอกันที่ล็อบบี้
เด็กบูบีมาแล้วเชจูโอ้โหไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ทุกคนค่ะมีเรื่องจะบอกเรือนเมื่อกี้นะคะมันเดินลงมาถึงนะคะป๊าป๊านี่มุ่งเอาดูสิ เนี่ย มันเดินลงมาถึงเลย
ป๊าเดินมาถึงปุ๊บ ไฟมันเปิดเห็นส่องเห็นตุ๊กแกพอดีเลยโคมไฟหน้าห้องอ่ะป๊าตกใจบอกหมาม้าเอ้ยหมาม้าตุ๊กแกอย่างเงี้ยเลยตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
มันมีฟันด้วย
ตัวใหญ่เท่าไหร่คะขนาดไหน ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหแล้วมันกัดเคจูไหมตุ๊กแก
มันกัดหัวเข่าเจจู
เปิดได้เปิดดูแผลเปิดดูแผล
อ๋อมันกัดหัวเข่าเหรอ
เวอร์ไปปะ
อุ้ยโดนตุ๊กแกกัดเหรอคะตรงเนี้ย
ตรงนี้กระโดดมากัดหัวเข่าเลยป๊าป๊าช่วยเจจู
ป๊าป๊ามาช่วยเฮจูเลยเหรอคะ
ป๊าป๊าเอาลูกแกออกป๊าป๊าทายาป๊าป๊าปิดพลาสเตอร์เลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ให้ตุ๊กแกกัดเลย
อืม
ฝันหรือเรื่องจริง
จริง
ทำหน้าจริงจังมากเลย
ต้องทายาด้วยป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าให้ฟังหน่อยอีกรอบ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้นะคะ สวยมาก สวัสดีชื่ออะไรกันน่ะเราอะฮะ นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ เราเข้ามาแล้วไม่อยากจะกรี๊ดอะมามามาเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องนะ รู้สึกมันคือเชียงใหม่จริงๆอะ เออเฮ้ยกระเป๋า ไหนดูห้องน้ำก่อนสิ โอ้ โอ้ยมีอ่าง มีอ่างมีมุ้ง จริงๆมันเข้าห้องนอนทางนู้นได้นะ แต่ว่าเรา วนมาแล้วโห ดูห้องนอนดิดูนี่สิ <laughs> ตรงนี้สวยนี่สวย หนึ่งสองสาม ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ อืม เรากำลังจะไปหาเชจูเขาบอกว่าถ้าเดินขึ้นเนี่ยมันจะเหนื่อยนิดนึงแต่ที่เนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดสิบไร่นะคะนอนคืนเดียวไม่พอห้องมันก็จะเป็นแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย โอเคเนาะ
เออหมาม้ามาหมาม้ามาทำไง
นี่แล้วมีที่ให้คุณยายนอนด้วยนะ
พิกาบ
มา
ู
มี
โอเคห้องคุณยายคุณย่าดีจังเลยห้องนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
เย่ มีอ่างอาบน้ำ โอ้โหนี่มีแยกมาทางนี้นะคะขวามือ คุณยายจะนอนตรงนี้เปิดม่านสิเห็นอะไร เห็นอะไร โอ้สุมทุมพุ่มไม้นะคะ เป็นสวนนะคะนี่มีกระจกให้ดูด้วยเจ๊เอ๋ ย่ากับหลานนอนตรงนี้โอ้โหว้าวดีมากเลยคุณยายเนาะเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบแจ่มมากแจ่มสุดปังสุดปัง
สินค้าตัวใหม่
สินค้าตัวใหม่ชอบไหมเนี่ย
โอ้โห
เนาะสุดปังคุณยาย
โอ้
ต้องไหลแท่งสองอัน
มีตั้งหลายสระไม่ใช่หลายแท่งลูกที่นี่เขามีสามสระนะคะสระธรรมดาอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นสระเด็กดีมากชอบมากบนนู้นน่ะมันเป็นฟิตเนสนะอันนู้นคือเออเขาเรียกว่าอะไรล็อบบี้ แล้วข้างล่างก็ยังมีอยู่นะคะผมเป็นป่าเดินได้ แล้วก็มีลึกเข้าไปอีกตรงนั้นน่ะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหที่นี่แบบชอบมากไม่เคยคิดเลยว่าแบบ จะชอบเที่ยวเชียงใหม่อ่ะเพราะว่าที่นี่แบบ ทำให้ความคิดเปลี่ยนอยากมาเชียงใหม่อีก
ยายใส่ชุดเหมือนกันเลยแย่ลงมาเร็วมามา มามาเย็น
เย็นที่ไหนแล้วอุ่น
มาอุ่น
บุ้ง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  โอเคป่ะ
ไม่โอเค
ไม่โอเคสวัสดีอย่างเป็นทางการเดี๋ยวจะพาไปดู ข้างนอกวิวแบบสวยมากมาก จะพาไปดูเห็นเมฆหมอกดีมากเลยทุกคน แต่งหน้าไปเราก็แบบมองตรงนี้ไปนะ ฟินมากนี่นี่นี่แสงเริ่มหุบเริ่มหุบ อ๋อ นี่จ้า นั่นเห็นไหมแบบพร้อมแล้วค่ะ บอกป๊าป๊าไปว่าเราพร้อมแล้วฮะ
แต่ครอบครอบสวยกว่าอันนี้ก็
อ๋อ อ๋อได้หมดสุดปังอุ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลย เหมือนนัดกันมาไปถ่ายรูปกันดีกว่าเดี๋ยวดูว่ารูปเป็นยังไงนะคะ ไปป้าไปดูถ้ำไหม
ไปไหมล่ะ
ไปไปดูถ้ำกันไปเลยเดินตามพ่อลูกกันไปป้าป้าถ้าสมมติว่าเราเราเจอแบบไดโนเสาร์ออกมาตรงนี้ทำไงดีอะ
ให้เธอจูจัดการ
เชจูถ้าเจอไดโนเสาร์ตรงนี้ทำยังไงดี
เธอจูจัดการ
เชจูจะขู่ใส่มันเสียงไง
มันจะดูเป็นสัตว์ประหลาดเลย
<laughs> เชจูเป็นสัตว์ประหลาดเลยเหรอหุยนี่สวยจังเลยอะนั่นน่ะ
เอา
จริงๆมันเดินผ่านมามันเป็นซาวน่านะแล้วก็เดินต่อไปเป็นสปาได้แต่เขาบอกว่าไกล
มันจะดูอยู่กับป๊าไหมป๊าม้ายากเลย ไปกับป๊ายาก
ป๊าป๊าว่ามีงูไหม
ไม่มีหรอก ก็มีแล้วก็โดนฉกแค่นี้ อึ๊บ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 โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเธอจูเหนื่อยเปล่า
จะดูไม่เหนื่อย
อ๋อเธอจูไม่เหนื่อยเหรอผมนึกว่าสองไม่เหนื่อย
<laughs> ปานวิมานที่ดีๆที่คนไทยต้องมา จริง
ครับ
เอาไว้ขนตาติดดอก
เดี๋ยวไหนไหน
จริงๆ
ไหนออกให้หน่อยดิ
โอ้ยเกินไปปะ
อันนี้อะไรเลอะหน้า
อะไรอ่ะอ่าไปงั้นเราไปม่อนแจ่มกันดีกว่าไป
ไม่ออก ไป
คุณยายไงป๊าป๊าอุ้มลูกขึ้นม่อนแจ่มบอกให้ขึ้นมอไซค์ไม่เชื่อยี่สิบบาทย่าย่าไหวไหมเนี่ย
ดูนะคะไหว
ขากลับนั่งรถหรือเดิน
ขากลับนั่งรถ
<laughs> ม่อนแจ่มนะคะเคยขึ้นมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วเนาะครั้งแรกมากับลูกค้าแล้วก็ถ่ายงานลูกค้าเสร็จ แล้วก็ก่อนจะกลับเนาะ
เหรอ
ก็ขึ้นมาอีกทีนึงใช่
อ๋อคือมาเล่นกันอีกทีนึง
ขึ้นมากันอีกทีนึงกับพวกพี่หลุยเดี๋ยวไปดูรูปรูปแปะตรงนี้นี่ตอนนั้นเพิ่งถ่ายงานใหม่ๆเอง ยังผอมกว่านี้ แล้วก็ขึ้นมาช่วงเวลาแบบหกโมงเจ็ดโมงตอนนี้มีลูกแล้ว แต่แบบว่ายายเด็กก็คือไม่ตื่นเลยตอนนี้ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนชุดกันนะคะ ป๊าป๊าบอกว่ามาแล้วต้องเอาให้สุด สรุปแล้วคลิปนี้ก็ตัดไปเลยค่ะ สามชั่วโมง <laughs> ช้อปปิ้งกันมันเลยค่ะ คุณย่าคุณยายต้องบ่นแล้วแน่ๆว่าป๊าป๊ามาม่าหายไปไหน อุดหนุนชาวบ้านนะคะ ทุกคนอยากให้มา ดูป๊าป๊า นั่น เกินเรื่องเกินราวมีกางเกงด้วยเด้อ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เฮจูบ๊ายบายก่อนกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ส่งจูบยัง อ๋อจูบปากไม่ได้เลยเพราะว่าติดใช่ไหม
ใช่ไหม
ติดแมส หืม